ฮัลโหลสวัสดีครับพบกับผมในรายการ ArenaGamer นะครับ วันนี้นะเราก็อยู่ในเกม Minecraft นะฮะ ก็กลับมาอยู่ใน SkyGrid นะฮะ ก็นะทำตัวให้เข้าเข้ากับ Enderman นะฮะ <laughs> ว่า เออเผื่อมันจะได้แบบแบบไม่ตีเราอย่างเงี้ย อ่า ตอนนี้ก็ตรงนี้ทำเป็นเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ กะให้มันมืดนะ แต่มันก็มืด มันก็ไม่มืดเนาะ พอมันเกิดอ่ะ มีฐานมาแป๊บ เออเว้ยโอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวผมขอเตรียมอุปกรณ์ เอ้ย เตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าวันนี้เราจะไป Nether Nether กันนะ โอเค ผมจะสร้างประตูสักตรงนี้นะ อ่า มันก็ต้องมีโครงสร้างวันนี้ใช่ไหมอ่า สร้างโครง โอเค ไว้แค่นี้พอ <laughs> เป็นการสร้างโครงที่แม่งเท่ โอเคนะ ก็เดี๋ยวเราไปตามล่าหาลาวานะ ไปเดี๋ยว ผมหาเหล็กมาได้จำนวนหนึ่งละ หายากมากฮะ เหล็ก ชับ โอเคนะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไปปรับ ปรับ ปรับหน้าจอแป๊บหนึ่งโอเค โอเค กลับมาอีกครั้งนะครับ กับการปรับ เอฟ พี เอส ใหม่ แล้วก็ต้องปรับเสียงอีกหน่อยนะฮะ เสียงโคตรดัง อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่า ได้ลาวาหนึ่งถังแล้วใช่ไหม ตรงนู้นลาวาเพียบ นอนก่อน เดี๋ยวมีตัวอะไรสอย พอเราไปนรกนะฮะ ผมก็จะมี achievement ปลดล็อกนะฮะ ซึ่งคิดขึ้นมาเองนะ <laughs> คิดขึ้นมาเองนะฮะ แล้วก็แจ่มด้วยนะ คือเปิด keep inventory to นะฮะ ให้เปิดไว้นะครับ เพราะว่าเป็นการเข้าข้างตัวเองนะ อย่างหนึ่งเลยทีเดียว อ่ะ เก็บมา อ๋อ ตึงตึง เออ ตอนนี้นะครับ เออ ผมได้โอ๊กไอ้นั่นมาแล้วนะ โอ๊ก sapling นะครับ หลังจากที่ไอ้ birch sapling หายไปเนาะ อุ้ย เอ้ย ไม่ใช่ birch sap spruce spruce มันหายไปนะครับ อืม ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นโอ๊กแทนนะ ก็ไปหากล่องมาเปิด เปิดกล่องนะ ได้มีดนะ ได้ sapling อ่า ได้แล้วสองอัน สองบล็อก เออ ปักตรงนี้ได้ก็ปักมา แปะ อ่าฮะ เอา brick อาราบิก เต้น เต้นกันเถอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ออกมาเตะ shift กด shift เลย ตรู อุ้ย ทำไมมันวิ่งไม่ติดแล้ว ทีนี้จะขึ้นยังไงวะเนี่ย แครอทไหนบอกฉันที ตรูจะขึ้นอย่างอ้อ อืม มันจะรู้ละ เอาทรายมา ทรายจะใช้ได้ปะเนี่ย ฮึบ ดินมา อืม น้ำจ๋า โอ้ตรงนู้นตรงนู้น ฮึบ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 โอเคตรงนี้แหละ ฮึบเฮ้ย เกือบไม่รอด อืม อืมโอเคตรงนี้มีบล็อกอยู่เดินได้ โอเค รอดแล้วโว้ ฟึบ อืม มั่นใจว่ารอด จะขึ้นยังไงวะเนี่ยโอ้ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ไปหาบล็อกเพิ่มแป๊บ ลาวาเป็นสิ่งสำคัญเฮ้ยก่อนที่อาหารเราจะหมด เฮ้ยเย่ เฮ้ยหนึ่งสองอย่าเลย อืม หนึ่ง อ่าชันฉลาดครับ อ่าฮะ อืมได้ได้อยู่ ย่าเป็นไงล่ะบล็อกนี้แล้วก็เก็บไว้ ชึบชึบแบ่งมาหน่อยแล้วกันนี่เผื่อหิว อ่าแบ่งกลับไปหน่อย โอเคลาวาชิ้นที่เท่าไหร่ไม่รู้ เก็บปั๊บ อืม เฮ้ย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  เฮ้ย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 แกแกไปไกลละ มันคงไม่ตายหรอกมั้ง มั้งมันก็อีกแค่มั้งนะ อ่ะ เดี๋ยวต้องตายแล้วแหละ ตรึบปรึบมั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 บ เหมือนทำอะไรผิดไปสักอย่าง เหมือนผมทำอะไรผิดไปบางอย่าง อ่ะ ฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่า ทำผิดไปมันสูงเกิน อ่ะไว้เหมือนเดิมแล้วกัน เย้เฮ้ยเว้ยนึก นึกว่าหลุม มันก็หลุมมาแหละ ยาแปะ แปะ ไม่ตายเว้ยเอาละวะละวะละวะไม่ทัน ไม่ ภารกิจตามล่าหาลาวายังคงมีต่อไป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  ด้วยเนาะ เออนะน้ำก่อนเออใช้น้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสรามมานี่ก่อนไม่มานี่อ้าว เอ พี สลามบ้าอู้อินเดอร์แมนว้าวได้หนึ่งแล้ว ปั๊บ งำงำงำโอ้นู่นนู่นนู่น เราจะโอ้โหน้ำดักหน้าเอาไงดี เก็บไว้ก่อน กันตาย โอเคทีนี้น้ำก็ไม่จำเป็นละ เก็บยังไงดี จะเอาลาวา ปึ๊บปึ๊บไม่อยากวางวางมันแหลกฟึบฟึบอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว กลับก่อนไอชิป ชิปเลย เอาไง อืม ยอมกลับก่อน ฮึบ อืม โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห โอ้ย จะลงไปข้างล่างทำไมวะ ข้างบนไม่ก็มีเดี๋ยว โอ้ย อ่า ตรงนี้เก็บก่อนละกัน อ่ะ อ่ะ เอา อ่ะ ไปไหนวะ นี่เก็บก่อนละกัน นี่เก็บก่อนละกัน
เก็บก่อนละกัน
เฮ้ย ไปไหนวะ ปึ๊บ โอเค ลาวาผมหายไปไหนโน เมื่อกี้มันหาย อู้ อ่า มีชามมาอันหนึ่ง ปึ๊บ อืม อีกบล็อก บล็อก บล็อก โอ๊ย อือหือ แหม รู้สึกว่าเขาจะงอกเหลือเกินเนาะ อือหือ ไกลจังวะ อ่ะ อ่ะ จัดให้ อ่ะ บับหนึ่ง อุ้ย ค่อยๆลง อ่า ตรงนู้นมีอีกใช่ไหม ตรงนู้นมีอีกใช่ไหม ได้ บันจี้จัมป์ ไม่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  ไม่เสี่ยง ไม่เสี่ยง ปึ๊บ เก็บ งับ โอเค ปึ๊บ ชึบ แหม เราอันนี้ได้ ดับเบิล ดับเบิล สอง อ่า ตรงนี้ละกัน ห้าม ห้ามพลาดนะคราวนี้ อ่ะ หนึ่ง อ่ะ สอง เย่ อ่ะ เย่ อ่า ตรงนี้อีกบล็อกหนึ่งใช่ไหม อ่ะ โอเค ห้ามพลาด หนึ่ง สอง สาม โอเค อ่ะ หนึ่ง อ่ะ หลายหนึ่งให้หนึ่ง โอ้โห เดี๋ยว โอ้ย ได้หินเพิ่ม อือหือ น้ำ ขาดกี่บล็อกฮะ หนึ่ง สอง สาม มีสามแล้วนะครับ เหลืออีกห้า ห้าบล็อก ห้าลาวา ห้าชิ้น ห้าอัน ห้า ห้า อะไรนะ หลายหลายต่างๆนั่นนะ ห้า มันจะเป็นห้อ นำ เอ บี ซี ดึง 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 เราจะได้ไปเนเธอร์กันแล้ว yeah ลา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  ได้ละฮิชิบ นี่ลงทุนครับถังมาเพิ่มเพื่อนายแล้วเนี่ย หนึ่ง อืม ตรงนู้นอีกใช่ไหม อืม เตรียมตัวโดด โดดร่ม เอาดินด้วย เฮ้ย โอ้ ตกใจ เอามา อ่า อืม ไม่มีแล้วเหรอ หมดแค่เนี้ยเหรอ อ๋อ ตรงนั้นมี ปึ๊บ ลอลิงไต่แล้ว ชิบ อืม บล็อกมันมีอยู่เนาะ อ้าว ลงสถานีปลายทาง ชึบ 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 อ่า ชึบ อืม ปั๊บ อืม ไหนๆก็เหลือแล้วเนาะ ไหนๆก็เหลือแล้ว อืม มีอีกไหม ตรงนู้น ตรงนู้น พี่จุบ เอาให้เต็ม เอาให้เต็ม อ่า ยัน ยัน ยันตัวลอน ยัน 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 ขอดีๆหน่อย เอ้ย นั่นอะไร อ่า ลงดีๆ เอ้ย พระพระพระเจ้า พระเจ้าจอร์จ เอาใหม่ เอาใหม่ ไอ้นี่มันตายนี่หว่า ปึ๊ด อ่า มานี่เร็ว อ่า พอมาช่วยแล้ว เยี่ยม กลับ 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 เปล่าอะไรวะน่ะ ฮึบ หมูปะวะ หมู หมู แย่หมู เดี๋ยวจะไปทำประตูต่อแล้วเดี๋ยวจะเอามาเอาหมูพวกนี้ อ่า โอเคนะฮะ ก็มีสี่ทางเรียบร้อย อ่า ไปไปทาง ตกตรงนี้นี่ก็เขางอกแบบงอกแบบคูณสี่เพราะมีสี่ทาง อ่าฮะ อันนี้ก็ตัวเอาตัวเอา ดีแล้วจ้า ดีแล้ว ปึ๊บ ลืมถังน้ำไปได้ยังไง อ้าว ไม่มีนี่หว่า ไม่มีนี่หว่าครับ เพิ่มครับ แม่ รวยครับ รวย รวย อืม บางทีมันก็เปลืองนะ เอาไปเก็บไปทำก่อน ทำชุดเกราะดีกว่าเนาะ เออ บางครั้งมันก็ <sighs> อืม แล้วเราจะทำไงดี นี่แล้วกัน อ่ะ แล้วก็ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น ไม่อาจจะ ชึบ อีกนิดเดียว สอง สาม พ่อ ลูกมาช่วยแล้ว เอ้ย พ่อมาช่วยแล้วลูก ฮึบ มา ใบบัวเด้ง ใบบัวเด้งน่ารักมาก อ่า ทีนี้ก็ขึ้นราว ขึ้นราว ชึบ มาบ มา แล้วน้ำก็จะไหลลงไปข้างล่าง อืม อืม หลากหลายจริงๆ เจมเจม อ่า ปั๊บ อ่า ปึ๊บ อ่า อุ้ย เอ้ย น้ำไหลดีวะ เออ อ่า ทีนี้ก็เหลืออีกนิดเดียว อีกถังเดียวก็นะ ปั๊บ อ่า เย่ เอาเย่ เดี๋ยวไปเคลียร์แป๊บนึง เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่มีฟินเลย <laughs> เอ้ย ลืมไปว่าต้องมีฟิน เดี๋ยวต้องไปขุดกาเวลมา อุ้ย ชิเต้ ตกใจหมด ตึ๊บ ตึ๊บ ปึ๊บ มับ แปะ ปึ๊บ งับ ตึง ตึง แปง ปัง ปึ้ง โอเค เย่เหลือแค่อันเดียว ตรงนี้จะทำไงดี อืม ปับ มับ อืม มับ มับ อืม วางตรงนี้ใช่ไหม ค่อนข้างเสี่ยง ปึ๊บ อ่า ตรงนี้แหละ ตรงนี้ ต้องมีไอ้นี่ อ่า ตรงนี้ ปึ๊บ ตามด้วยน้ำ ปั๊บ โอเค ว้าว เหลือแค่อันเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊บ โอเค แล้วถังลาวาแค่ถังเดียวนะ เราก็จะได้ครบนะ พอครบนะ ทำไงต่ออ่ะจบ อ่า เราจะไปหาโดยที่ไม่มี ไม่มีพวกอุปกรณ์เสริมนะ อ่า โดดก่อน ตึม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  อึ อ้าว ไม่โดนบล็อกเว้ย อ่า เอ๊ะ ถามว่าอาหารก็มีทำไมไม่กิน มันเพิ่มน้อย เดี๋ยวรอไอ้หมูอะ หมู หมู ชึบ เก็บ อ่ะ เก็บ
ไปนรกให้รอดก่อน
หกอันแล้วนะ เอาไปไอ้
จะทำอะไรลองเจ้านั่น
อ๋อเยอะนะ
ก็เดี๋ยวไปค่ายนี่แหละ
อยู่ไหนแล้ววะ อ๋อ ถังสุดท้าย อ่า เอาน้ำไปด้วย อ่า ว้าว อยู่ไหนอ่ะ ถังสุดท้าย ถังสุดท้ายแกอยู่ไหน มองไกลไว้ก่อน เฮ้ย เอ้า <laughs> เอ้ย เขาโง่อีกแล้ว เออ แหม เราก็พยายามนะ อืม ใช้ได้เลย อ่า ทีนี้ครับ ไม่ลืมครับ ไม่ลืม พี่จะลืม อืม ลืมจนได้ ลืม อ่า <laughs> จะได้ไป Nether กันแล้วจ้า ดีใจ ดีใจ ไม่ใช่ ไม่ได้ไป Nether แล้วดีใจหรอก ดีใจ keep inventory นะ ผมตั้งกฎเองนะ ก็ดีใจเองนะ จริง แต่จริงๆมันไม่ควรมีนะ อืม อืม เพื่อความจบเร็วนะฮะ อืม โอเคนะครับ Keep Inventory ก็จะตามมานะฮะ แต่ยังนี้ยังไม่เปิดประตูนะ แสดงว่ายังไม่สำเร็จนั่นเอง มีฟินไหมจ้า ฟิน ฟิน ไม่มี ไม่ เราเจอแล้ว เราไม่ต้องไปหาไกล ปึ๊บ แปะ อ่า แปะ แปะ โอเค แล้วก็จะนั่ง นั่งตีมันจน มีฟินออกมา มีไหมเถอะ มีไหมเถอะ ออกมาจากฟิน แก้วอะไรอยู่ ฮะ อ่า อ่า อ่าฮะ ทีนี้แหละ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า อ๋อ three two one go to Nether ตึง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  เย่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 หวังว่า Nether มันคงจะไม่เป็นบล็อกๆนี้มั้งหรือเปล่า น่าจะเป็นแบบใหญ่ๆนะฮะ แล้วเราก็จะไปขุดบล็อก Netherrack ที่นั่นกัน เย้ เดี๋ยวจะไปสำรวจกันก่อน สู่โลกกว้าง ไหนวะ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเร็วๆสิ ดาวน์โหลดเร็วๆ เร็วๆสิ เฮ้ย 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 อื้อหือ รู้เลย เออฮะ ลอยละล่องลงไปในอะไรวะ อ๋อไม่มี โอ้โห ไม่ต่างอะไร มันไม่ต่างกันกำ โอ้ยมันเหมือนกันเด้เลยเนี่ยนะ โอเค นะฮะ ท่านผู้ชมตอนนี้เราไป Nether ได้แล้วนะครับ เราไป Nether ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ เราจะ keep inventory กัน เนื่องจากมันนรกมากนะใน Nether เดี๋ยวจะ ดี เอ็น อีก ไหนจะ ดี เอ็น ไหนจะอะไรอีกนะฮะ ก็ ขอ keep inventory แล้วกันเนาะ นั่นมัน Enderman โอเค ก็ไปกันเลย keep inventory โอเคนะ เรา keep inventory เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไหนเรามาลองกันหน่อย เอาอะไรดี เอาอะไรสังเวยดี อืม โอเคแล้วกัน เย้ ดึงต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 ึงปึ๊ก เย้ ยังอยู่ อ่ะ โอเค นะฮะ เย้ เราปลดล็อก achievement keep inventory แล้วฮะ โอ้ ทำเสร็จแล้วไงต่อฮะ ก็เดี๋ยวไปฆ่า Enderman นะฮะ ก็จบคลิปเลยแล้วกันเนาะ ก็ถ้าชอบ อุ้ย โอ้ โห ได้ได้ได้ มา ฮึฮ่าฮูฮิฮ่าฮึฮึอย่าเบื่อ ไม่อยากจะมองสภาพ อือหือ โอเคนะฮะอย่าไปสนใจมันนะ เดี๋ยวเข้ามาซ่อมทีหลังก็ได้นะฮะ โอเคนะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมไลค์ subscribe นะฮะ ก็ อ่าฮะ ก็ติดตามชมคลิปต่อไปได้นะฮะ ภายใน อ่า ภายใน ภายใน นี่เอาหายไปแล้ว <laughs> บ๊ายบาย คีเบอร์ อ่า มา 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 นี่ มา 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 บ๊ายบาย บาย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  กลับบ้าน กลับบ้าน โอเคนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย